ทุกๆหมู่
ใครยังไม่ได้บัตรยกมือครับ ใครยังไม่ได้บัตรยกมือ ไม่มีครับรอบนี้
เดี๋ยวต่อไปนะครับ ถ้าหากว่าหมู่บ้านของท่านมีงานนะครับ จะเอาปิงโกไปเล่นก็ไปช่วยกันนะครับ หมู่ 4 หมู่ 4ไปช่วยกันทุกปีนะครับ เครื่องประจำ รอบหน้าพัดลมได้ครับผู้ใหญ่ รอบหน้าครับจะพัดลม
เอาครับ หมายเลขแรกนะครับ เป็นบลีชอีกฮะ แจกบลีชครับ บลีชเรามีเยอะครับ บลีชซองเล็กนะฮะ ซองละ 10 บาท
ผู้ใหญ่ รอบหน้าจะ
บัตรยังอยู่ครับ บัตรยังอยู่อีกนะครับ บัตรนั่นฮะ
อยู่กี่ใบ หมดยัง หมดยัง บัตรยังอยู่ยกมือ กี่รอบ สองรอบ สาม ใครยังไม่ได้บัตรยกมือ เอ้า พอ เอา หมายเลขแรกข้าวสารใช่ไหม
แฟบเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่
หมายเลขแรกครับที่จะออกคือหมายเลข คนให้นานๆ หน่อย หมายเลขแรกครับ หมายเลขที่จะออกคือหมายเลข 4 อยู่หน้า
8
42 ครับ ใครมีหมายเลข